ทุกคนครับใน Joint Statement แถลงการร่วมไทยกัมพูชาวันนี้นอกเหนือจากข้อตกลงหยุดยิงตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมา มันมีประเด็นหนึ่งที่คนไทยสงสัยนะครับ นั่นก็คือข้อที่ สี่ ที่บอกว่าพลเรือนกลับบ้านเรือนของตัวเองได้ในพื้นที่ของฝ่ายตัวเองเนี่ยนะครับ คนก็เลยถามว่าไอ้ฝ่ายตัวเองที่ว่าเนี่ยมันคือยังไง โดยเฉพาะพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วนะครับ พื้นที่ที่กัมพูชาเคยรุกล้ำเข้ามา แปลว่าเขาจะกลับเข้ามาตรงจุดนั้นได้อีกเหรอหรืออย่างไรนะครับ ล่าสุดทางกองทัพอากาศได้ออกมาชี้แจงแล้วว่า เคลียร์ชัดปมข้อ สี่ แถลงการร่วมไทยกัมพูชา ชาวกัมพูชากลับมาบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วไม่ได้แน่นอน ข้อ สี่ ที่ระบุพลเรือนกลับบ้านเรือนได้ภายในพื้นที่ของฝ่ายตนเอง หมายถึงว่า พื้นที่ไทยจังหวัดสระแก้วที่ยึดคืนแล้ว คือบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้ว ทหารไทยดูแลความมั่นคงเต็มรูปแบบ ชาวกัมพูชาไม่อยู่ที่นี่แล้ว เพราะฉะนั้นชาวกัมพูชากลับมาไม่ได้ จะผิดข้อตกลง ชาวกัมพูชากลับไปอยู่ในฝ่ายตัวเองได้คือพื้นที่ของประเทศกัมพูชา keyword สำคัญคือ ภายในพื้นที่ของฝ่ายตนเองเท่ากับประเทศใครประเทศมัน สรุปการเจรจาให้ชาวกัมพูชากลับมาเป็นไปไม่ได้ พื้นที่นี้เป็นแผ่นดินไทยที่ทหารเสียสละเลือดเนื้อปกป้อง